สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมช่วงต้นปีแบบนี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมาตั้งเป้าหมายในการฝึกซ้อมกลองชุดกันนะครับผมถ้าใครที่กำลังเรียนตีกลองอยู่อาจจะมีเป้าหมายนะครับผมเช่นเรียนตามแบบฝึกหัดอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับหรือใครที่อาจจะอยากไปประกวดอยากเป็นมือกลองระดับประเทศระดับโลกเนี่ยก็คงจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วแหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นแต่หลายๆคนที่อยากจะฝึกเล่นแบบชิลๆขำๆนะครับผมเราก็ควรจะมีเป้าหมายเหมือนกันนะครับผมวันนี้ผมเลยจะชวนเพื่อนๆมาตั้งเป้าหมายกันวิธีการคือ 1 เราลอง list รายชื่อเพลงที่เราอยากจะเล่นมาก่อนนะที่มีวงอยู่แล้วก็ช่างหรือไม่มีวงซ้อมแบบ cover คนเดียวก็แล้วแต่นะครับผมลอง list รายชื่อเพลงที่เราอยากจะเล่นมา อันดับที่ 2 ไปหาโน้ตเพลงมานะครับผมอาจจะทักมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมว่างผมจะแกะให้หรือไปดูตามกลุ่ม Facebook ที่เขาแจกโน้ตฟรีๆกันเนี่ยที่ข้อที่ 3 ครับเราลองเขียนนะครับผมเขียน groove หลักของแต่ละเพลงแต่ละเพลงเนี่ยอย่างที่บอกว่ากลองเนี่ยมันก็จะมี groove หลักๆอาจจะ1 groove 2 groove 3 groove แล้วแต่นะครับผมแล้วก็เขียน groove หลัก แล้วก็เขียนลูก fill แยกมานะเพื่อที่เราจะได้มาดูว่า ในแต่ละเพลงเนี่ยบางเพลงมันเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งบางเพลงเนี่ย ลูก groove ก็ดีหรือลูก fill ก็ดีเนี่ยมันอาจจะมีความเหมือนหรือคล้ายคลึงกันนั่นหมายความว่าอะไรครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาฝึกทีละเพลง เพราะเราฝึกตีเพลงนี้ได้เราก็จะสามารถตีอีกเพลงหนึ่งได้นึกภาพออกไหมครับเพราะว่ามัน groove เดียวกันหรือลูก fill มันคล้ายๆกันนั่นเองนะครับพอเรา list ออกมาแล้วเนี่ยเราก็เริ่มฝึก ทีละ groove ดูเลยว่า groove ไหนดูเหมือนจะง่ายกว่าเพื่อนเราก็ดูเลยแล้วก็ฝึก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 นะครับให้มันคล่องแล้วเราค่อยไปซ้อมเป็นเพลงแค่นี้เองนะครับผมเราก็สามารถทำให้เราเนี่ยเล่นเพลงต่างๆได้แบบ รวดเร็วนะครับแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการตีกลองในปี 2566 นี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ